สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจอกันวันนี้นะคะ เราได้รับของขวัญของฝากตรึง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 นะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีแวบๆนะคะ แวบเขาบอกให้รู้ว่าเป็นใคร แต่เราจะบอกก็ได้นะคะ เราได้ของขวัญจากยายเทืองมานะคะ ยายเทืองสตอรี่ของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในคืออะไร แต่เรารู้แล้วว่าเป็นเล่มๆมันคืออะไร เดี๋ยวไปดูกัน มา มาดูพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆ ฉีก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 โอ้ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มอบของขวัญให้เราปึ๊บนี่ห่อมาอย่างดี
เดี๋ยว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 อันนี้มันคือปฏิทิน
ใช
ปฏิทิน่ที่มีเลขทุกๆวันที่สิบหก
วันนี้วันที่หนึ่งโอ้โห จับพอดีเลย จับพอดี จับพอดีนี่คืออย่างนะคะ ก็คือพอดีเลยเป็นวันที่หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูเลขกันว่ามันจะตรงกับเลขเด็ดไหมหมัดใจนะคะเพื่อนๆ อันนี้ยายเทืองเป็นห่อมาอย่างดี ดูจากความใส่ใจและความเอ่อเอาใจใส่นะคะ ห่อของมาอย่างดีสวยงามมาก แต่เราแกะแบบ อือหือนี่มา ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตแกะเลยเพราะว่าใจฮ้อนค่ะ อยากรู้ ว้าว รวมสูตรทำกับข้าวแบบง่ายๆ นี่ สูตรเด็ดกับแก้ม โอ้โห ยำแซ่บ แล้วอันนี้มังสวิรัติโอ้โห เราเห็นเป็นเล่มๆนี้นะคะ เราก็นึกว่าอัลบั้มลับของยายเทือง โอ้โห แต่ว่าเป็นหนังสือขอบคุณมากค่ะ ยายเทืองคงเห็นว่าเราอะทำกับข้าวบ่อย ทำกับแก้มบ่อย อันนี้น่าสนใจมากๆเลยอ่ะนี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราเอาสูตรหนังสือที่ยายเทืองฮื้อมานี่นะคะ ไปทำเป็นเมนูกับข้าวอ่านำเสนอเพื่อนเพื่อนดีกว่านะคะ นี
เดี๋ยวนี้อันนี้สนใจนี่ขอดูนี่หน่อยนึงอ่านี่อาหารมังสวิรัตินะครับเอ้านั่นฮะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะเพื่อนๆเอ้าดูนะครับโอ้โหผัดเปรี้ยวหวานนะฮะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองลองสุ่มสักสูตรหนึ่งนะฮะอ่านี่เป็นเกริ่นนำนะครับเรื่องของอ่าตัวนี้อ้าวนี่นี่นี่เขาบอกว่านี่เมนูเมนูน่าสนใจนะฮะเปิดปุ๊บน่าสนใจเลยนะครับถั่วอบกระเทียมนะมีถั่วลิสงพริกไทยเกลืออ้าวกระเทียมน้ำมันพืชแค่นี้ก็สามารถรังสรรค์เป็นอาหารอร่อยได้เอาแล้วเราจะต้องทดลองแล้วนะฮะอ้าวต้องขอขอบคุณเลยเนี่ยอาหารมังสวิรัติเพื่อสุขภาพและชีวิตและชีวิตเอาอันนั้นละ
่ อ่า อ่าฮะ โอ้ ยำคะน้ากุ้งสดพี่โจ๊กบ้านเรามีคะน้า
อ๋อ นั่นแหละแต่บ้านเราไม่มีกุ้ง
เราใส่หมูก็ได้
โอ้นี่เป็นสูตรเด็ดเลยนะฮะ
เออ
อ่า
ดูสิ สูตรเด็ดทำกับแก้ม
อ่าเพื่อนๆอาจจะมีแบบนี้แล้วนะครับมีสูตรของแต่ละคนแล้วเดี๋ยวจะต้องต้องลองทำสูตรนี้ดูนะต้องลองทำสูตรตามหนังสือดูนะฮะอ่านี่คือแบ่บยายเทืองอยากจะเห็นว่าอ่าเอาไปทำแล้วมันได้ประโยชน์หรือเปล่านะครับ
โอ้ เออ เออ ใช เออ
อ่าในดูเมนูยำเราเมนูยำมีอะไร
อ่านี่ยำแซ่บยำแซ่บ
ลองสุ่มมาหนึ่งหน้าลองสุ่มมาหนึ่งหน้า
ยำแซ่บยำแซ่บ โอ้โห
สุ่มมาเปิดมา
เปิดมานะคะ ยำซีฟู้ด
นี่
สะระแหน่
อ่านี่นะครับอุป
อู้ พี่โจ๊กเรามีสะระแหน่ด้วย
วัตถุดิบต่างๆที่อยู่ในเล่มนี้ไม่ได้หายากเลยนะครับหาง่ายๆ
เออ แม่นค่ะ ก็ทุกอย่างที่เป็นทะเล น้ำทะเลเกลืออย่างนี้บะใจนะคะ มีกุ้งปลาหมึกหอยแมงภู่ นี่
อ้าวนะครับ
นี่หาบะยากบะยาก เราใช้วัตถุดิบมาดัดแปลงได้
อ่านะเพื่อนๆอยากจะดูสูตรก่อนนี้ไปก่อนอ่าให้ดูตามนี้ไปก่อนนะครับเอาครับแคปหน้าจอกันเองนะครับ
เอ อ อือหื
อ่าต้องขอขอบคุณยายเทืองครับมีอะไรบ้างนะเอาเดี๋ยว
อ ขอบคุณค่ะอ่า
เอาเอามามามาเป็นอย่างเป็นอย่าง
อ่า อันนี้คืออาหารมังสวิรัติเพื่อสุขภาพและชีวิต
อันนี้ดูไปแล้วอ่า
อืม อ่า ทำกินทำขายสไตล์ยำแซ่บอ่า
อ่าอยากถ้าอยากจะมีอาชีพจะทำเราทำคอนเทนต์แล้วก็ถ้าถูกอกถูกใจ
ค่ะ ลองทำขาย
อ่าเอฟ ซี ก็เอาไปทำมาขายกันนะครับ
อ่า รวมสูตรทำกับข้าวกับข้าวทำง่ายนี่
อ่ะลองลองเปิดดูสักสูตรดูดิว่ามันทำง่ายจริงป่ะเอาหน้านั้นหน้านั้นนะเอาเอาหน้าที่เห็นเลย
อ่า อ่า นี่นะคะ ก็คือ
มันต้องไปเปิดเลยก็เอาไปสุ่ม
หมูผัดเผ็ด
นี่
นี่ นี่คือหมูผัดเผ็ด
อ่านะครับอ่า
อ่า
อ่าต่อไปดูสูตรสูตรกับแก้มสูตรกับแก้ม
นี่นะคะ นี่ สูตรเด็ดเมนูกับแก้ม นี่ อ่า
โอ้โหสุ่มมาปุ๊บยำกุนเชียงโอ้อันนี้ง่ายไงอ่าแบบทำง่ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวเขาก็เอาไปทำเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์ถ้าว่าเอาทำหมดเล่มเนี่ยน่าจะได้กว่าพันคอนเทนต์
ยำกุนเชียงเลยอ่า อ่า ใช่ค่ะ โอ้โห
อ่านี่นะครับ
นี
โอ่้ย
นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ยายเทืองสตอรี่นะคะ ส่งความรู้ดีๆ สูตรดีๆ มาให้เรานะคะอ่า
อ่า
เพื่อนๆก็จะได้รับความรู้ดีๆ จากหนังสือเล่มนี้ไปโตยนะคะ
อ่าแล้วขอบอกเลยครับผมหนังสือพวกนี้ เริ่มจะหายากแล้วนะครับเพราะว่าคนยุคสมัยนี้อ่าเน้นเรื่องของการดูแบบออนไลน์
อืม
อ่าดูดูในโซเชียลดูในสูตรของเว็บไซต์ต่างๆนะฮะแต่ว่าหนังสือหนังหาพวกนี้นะครับผมมันสามารถเก็บได้ไว้หลายๆล้านปีถ้าเก็บรักษาดีๆนะครับอ่านี่นะต้องขอขอบคุณนะครับยายเทืองสตอรี่นะครับยูทูบเบอร์ดังสายอาหารง่ายๆ
เออ ใช่ใช่ค่ะอ่า อ่า ใช่ค่ะ พอดีเลยบ้านเราเคยมีแต่น้ำท่วมหายไปหมดแล้ว นี่ ขอบคุณยายทึงเลยนะคะ
ครับโอ้ย
ขอบคุณเป็นที่สุดอ่าอ่าอ่า
อันนี้ขออวยหน่อยขออวยหน่อยอ่าเนี่ยนะครับแล้วก็สำนักพิมพ์เนี่ยนะฮะไพลินเนี่ยไอ้โจ๊กได้ติดตามมากเลยนะครับผมอ่าคือบรรณบรรณาธิการคนเขียนคนเรียบเรียงนะครับแล้วก็ภาพถ่ายเนี่ยสวยงามมากก็คือแบบสไตล์บ้านๆอ่านแล้วเข้าใจง่ายบ่ได้ยุ่งยากนะฮะนี่สำนักพิมพ์ไพลินนะครับอันนี้เป็น
อืม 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 ค่ะ
เอฟ ซี เลยนะครับมีหลายมีที่จริงมีหลายเล่ม
ค่ะ ค่ะ
อ่านี่นะครับเล่มนี้บอกเลยว่าห้าสิบเอ็ดเมนูอ่ะ
อ่า
เล่มนี้ก็บอกนะครับน่าจะมีบะบะยิ่งย่อนกว่านะครับอ่ะถือว่า
อือฮึ
ห้าสิบเมนูห้าสี่ยี่สิบสองร้อยเมนูทำเป็นคอนเทนต์ได้อ่านะ
ค่ะอ่า นี่นะคะ
ขอบคุณขอบคุณใครก็
ค่ะขอบคุณนะคะ
อีกครั้ง
ขอบคุณ <coughs> ยายเทืองสตอรี่นะคะอ่ายูทูบเบอร์ดังของเรานะคะ เป็นสายอาหาร
อ่าฝากช่องยายเทืองหน่อยสิ
นะคะ อ่าช่องยายเทืองนะคะ ยายเทืองสตอรี่ยอยักษ์ไม่หันยอยักษ์เทืองสระเอทอทหารสระอือออ่างงองูสตอรี่นะคะ
สตอรี่กับซอเสือต่อเต่า
ออ่าง
อ่าง
รอเรือสระอีไม่เอก
อ่า
ยายเทืองสตอรี่นะคะ ไปติดตามดูกันได้นะคะ
อ่าปดิบลาก่อนลาก่อนลาก่อน
ค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ